กราบสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหนุ่มเอกการเกษตรครับผม อ่ะ เราจะลอง เราจะลองลากดูครับ นะครับ ใช้คันหน้า แอล สี่สิบ หลัง แอล สี่สิบ อันนี้คันนี้สามสิบหกครับ สามคันเอา ถ้าลองดูกันครับ ว่าจะขึ้นหรือเปล่า ลองดูครับ ไปแล้วครับขึ้นแล้ว อ้าว ขึ้นไปแล้วคันหนึ่งครับ อ่ะขึ้นไปแล้วคันหนึ่งครับ เอาตอนนี้เอา เจ้า ยันมาขึ้นแล้วครับ
นี่ยังไม่ทันกับเกียร์เลย
ขึ้นไป
ถึงอย่างไม่ผมหรอก เดี๋ยวมันก็คืนพอพอเดี๋ยวคืนเลย
อันนี้มันยันมาครับ อี ที สามเก้า สาม ที ครับ เอาคันนี้ขึ้นไปแล้วครับ
ลาก ร้านเก่าเกียร์เลย ไอ้ที่ก่อนไอ้ที่ขึ้น
ครับขึ้นไปแล้วหนึ่งคันครับ แต่ภารกิจยังไม่จบครับ ยังเหลืออีก สองคันครับยังเหลือ คันสามสิบหกกับห้าสิบครับ คันสองคันนี้น่าจะ หนักอยู่ครับเพราะว่าสองคันนี้ เฟียง เฟียงไอ ตัวท้ายมันแตกครับมันช่วยเหลือตัวเองไม่ได้มัน มันต้องลากแบบดิบๆครับ มาดูว่าจะขึ้นหรือเปล่าครับโอ้ดูคนครับ ขอปันงานซิมาเลยครับ มาดูกันครับ นี่ครับ รอรอสเปรย์อยู่แล้วครับสี่คันครับเพราะว่าคันนี้ขึ้นแล้วครับที่นี่ก็ ครับผม
ดูดูครับขันขันหางสูงนะของมันนี่แดง
ครับครับผมครับครับครับ อ่ะเดี๋ยวที่นี้จะมา เอา หางขึ้นครับ
ขยับไปไว้บ้านดู
เดี๋ยวจะเอา รถมา ลากหางครับเพราะว่ารอย รอยถอดหางออกครับ คันกันมาครับ
ไว้ไว้
แรงแต่หน่อย
อันนี้ที่ขาดอยู่มันนั่นอยู่ ร้องกันเลย
รถ รถขึ้นแล้วเชิงเลืองแต่นอนแรงแต่
ใช่เมื่อกี้นอนรับนอนตาลุกตก
แอนยนไม้ก็ได้ สวยสวยมาแล้ว
ได้ไหมฝั่งนู้น
นี่ตรงนี้หน่อย
เอาอย่าฝั่งนู้น เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าฝั่งนู้นได้ไหนอย่าฝั่งนั้น
ลากออกก่อน เอ้า เหยียบฝั่งนึงเลยเหยียบก่อนเหยียบก่อน
เหยียบเหยียบทีนี้เหยียบเลยเหยียบลง
มามาไม่นะ เอาไปแล้วเหยียบไปแล้วขึ้นเลยพี่อย่าเพิ่งเด้อ เอาลงทีนี้ ลง ฝั่งนู้นหนุนหนุนย่างฝั่ง
หนุนแล้วหนุนแล้วหนุนแล้ว
เออถูกนิด
อ่าคันนี้หนุนไม้รอแล้วครับ เดี๋ยวมัน
แตกไหมเนี่ย
เพียงแต่เลื่อนตัวไม่ได้
แตกแล้วแตกแล้ว เอาเดี๋ยว โคตรเยอะ โคตรเยอะ เออโคตรเยอะ เออไม่ใส่บังเลยเว้ย มันเจ็บมันเจ็บ
เดี๋ยวมาดูคัน
แตก
นี่เอาหางขึ้นครับ หางยังไม่ขึ้นเลยคันนี้
มาเลย
อ๋อ
เลย มันตึงหนาเนี่ยที่ดูมันนี่ มันเยอะตึงอันตราย
คัดท้ายมันปักหรือเปล่าเนี่ยคัดท้ายมันปักนะ
นี่เดี๋ยวกูเดินหนีมาไหนเลย
เย็นอย่าเย็น เย็น เย็นมันอยู่ฝั่งนี้ทีเนี่ย ถอยถอย
อันตัวนี้มันปักเนี่ยตัวนี้มันปักมันต้องต้องก้อตัวนี้เนี่ยมาก้อใหม่
เดี๋ยวลงไปเลย เดี๋ยวตักให้ตักยก เลยตักได้ไปขอสี่ร้อยโลเลยว่ะ ตักนักเลยค่ะ ใช่ยกตักคือจานนี้ก่อนดอก
เอาปุกี้ดิ ตรงนึงเลยที่นี่
เอาเอาลูกออกด้วย
เอารถเอาไปจอดนอกก่อน
เอาไปดักเอาไปด่านมือ
ของเก่าเนี่ย คล้ายๆของเก่าเลยไง
ที่ขอกระพุ้งได้เดี๋ยววะ
ได้ดิได้เลย
เจ๊บินล้อหลังให้เจ๊ผ่อนนี่
ขนาดอันล้อหลังหน่อยดูไปเลย
แล้วรถสี่คันแล้ว
อย่าแหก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  มาได้เราเล่นอยู่ไหนเล่นทางแรกพอดีแล้ว ขึ้นแล้วแหก
เอาครับ เดี๋ยวจะลองเอา ตาครับเนี่ย เจ้าสี่ศูนย์หนึ่งแปดครับ
เอาไหนมา
ไม่ได้เอามาดอก
เอารถกระบะลุงสายไปรับแม่ลำดูด้วยว่าของเดือดคนลำบาก วันเป็นยังไง
มันยาวมันใหญ่และยาวจะเหมือน
อ่าเดี๋ยวจะลอง
เมียกูมาดูดูว่า เขาสนุกกันเหนื่อย
ดูครับ เจาะ เอฟ แอล ห้าศูนย์แปดครับ เอา ลองยกผานดูว่าจะขึ้นหรือเปล่า ไง อ่ะ
เอาห้องเก่าเลยไหมล่ะ ลวง เอาห้องเก่าเลยไหมล่ะ ลากลากค่อยลากลาก
ไปลาก ยกก็ได้ยกก็ได้ ถอยไปเลยเนี่ย พอทำยากสารมันก็อุ้มนี่ ยกไปบ้านเลย
ไปหาไอ้งงเดี๋ยวมันดึงกันอีก งงเอาไม้มาคัดอ่ะเอาไม้มาคัด งงเอาไม้มาคัดใส่หางไม่ได้ห่วง หางมา ใส่หางใส่หาง
ไปแล้วไปบ้านเลย
พอพอ
เอาไว้ตรงนั้นเลยเลยรถรถติดหัวที่รถติดถูกสีแตก
เลยลง ลง ไม่คัดไม่คัด
มา
เขา
รถก่อนแล้วมันจะกันยกไม่ขายก็ได้ไม่มันไม่มีไม่อยู่นู่น แล้วมันหลายคนแล้วจะยกไหว
ครับ อ่ะเอา หางขึ้นแล้วครับ โอเคครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเป็น เรื่อยๆครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ